สูตรปากทีมงานได้เลยนะฮะเพื่อที่จะให้แบบกระจับกระเฉงมากขึ้น
อ่า
ร้อนไหมหรือยังใส่อยู่
อ๋อร้อน
ร้อนเนาะ
อ๋อ
ใช่ครับร้อนถอดได้เลยฮะ
นี่เหรอ
สวมสุด ถอดเสื้อฮะถอดเสื้อ เชิญเลยฮะ
ครับ อ่าไอครับไม่ได้
อ่า
อ่ะตรงนี้เหรอครับ
อ่า เฮ้ย คะแนนโอเคใช่ไหมไม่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 ถอดใช่ไหมฮะ
อ่ะได้ครับ
ถอดไหมถอดไหม
แต่อันนี้ตลกครับอันนี้ไม่มีแขน
อ๋อ
เราเลย
เชิญเลยครับ
ครับ
มา
อ่าไอครับตรงนี้ไม่ได้
อ่า
อ่ะตรงนี้เหรอครับ
อ่าเฮ้ย
ต้องต้องเตรียม
คะแนนโอเคใช่ไหมไม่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 ถอดใช่ไหมฮะ
อ่ะได้ครับ
ถอดไหมถอดไหม
แต่อันนี้ตลกครับอันนี้ไม่มีแขน
อ๋อ
เราเลยครับ
ถอดแล้วเป็นไง ถอดแล้วเป็นไง หล่อกว่าเดิมเออเอาล่ะ แนะนำตัวเร็วๆแนะนำตัวเร็วๆขอไมค์นะฮะขอไมค์หน่อย ขอไมค์หน่อยฮะ มา แนะนำตัวเร็วๆทีละคนครับ
อ่าครับสวัสดีครับ
คุณพี่ท่านแรกก่อนฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เชิญครับ โอเค คนต่อไปครับเครื่องแกงครับใส่เครื่องแกงแล้ว กลิ่นมาแล้วนะฮะ กลิ่นกระทะเริ่มไม่รู้ไหมมั้งฮะ คุณ คุณออกช่วยหน่อยแล้วคุณออกช่วยหน่อยทำยังไงดี
어,
เร็ว คุณต้องมาช่วย โอเคไหมโอเคไหมเนี่ย
โอโอเคครับ โอ้นักกินนักกินมากครับ
ฮะ ควันเพิ่งจะลงเองน่ากินแล้วฮะ
โอเคเริ่มได้ อันนี้น้ำแตงโมใส่ได้เลยครับ
พี่จองสู้ๆเชียร์หน่อยเชียร์หน่อย
자
อ่า
อ่าใช่ครับ
อ่า ใส่อะไรต่อดีครับ ไก่ใส่ไก่ ใส่ไก่
อ๋อใช่ครับ
ใส่ไก่ ใส่เลยครับ
ใส่เลยครับ
นี่พี่อกคุยเก่งกว่าตอนทำอีกนะฮะ ตอนทำพี่อกนิ่งมากเลยนะฮะ นี่เห็นไหมล่ะ นี่อ๋อกำลังจะเตรียมตัวใส่ปกติแกงเขียวหวานเราอาจจะเห็นใส่กะทิใช่ไหมฮะแต่สำหรับเราแล้วต้องใส่
ใช่ครับอันนี้
คาร์เนชั่นนะครับ
ชอบผลไม้อะไรที่สุดครับ
นมข้นจืดคาร์เนชั่นเขาบอกว่าอร่อยกลมกล่อมเข้มข้นหอมมัน
ใส่ได้ไหมครับ
ที่สำคัญคือไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับเหมาะกับสายสุขภาพมากๆเลยเมื่อกี้โอเคแล้วใช่ไหมฮะ
เออครับ
ครับ
น่ากินมีคนบอกน่ากินมาก
เอาใช่ครับ
เยี่ยมเลยฮะเยี่ยมเลยโอเคขอย้ายฝั่งไปเชียร์คุณคัลแลนบ้างว้ายไปไกลแล้วไปไกลแล้ว
ค่ะ
ถึงขั้นตอนไหนแล้วฮะใส่ผลไม้
ค่ะกำลังใส่ผลไม้อยู่ครับ
วันนี้ผลไม้มีอะไรบ้างครับ
เออมีสตรอเบอรี่ แตงโม
ครับ
บลูเบอรี่ แคนตาลูป
ใช่ใช่ฮะใช่คุณสกายทำหน้าที่ได้ดีมากฮะขอบคุณมากครับคุณสกาย
어때จริงๆรู้ผลไม้เยอะครับชอบผลไม้ไหมครับ อ๋อ
ระหว่างผลไม้กับคุณคัลแลนชอบอะไรมากกว่ากันฮะ
ทุกอย่าง
แล้ว
อยากลองไหม
อุ้ยใส่แล้วใส่แล้วนี่ไงนี่ไง
คาร์เนชั่นครับ
เยี่ยมเลย
เดี๋ยวต้องใส่คาร์เนชั่นด้วย
นี่นะฮะซึ่ง
ต้องลอง
จำง่ายๆเลยนะฮะถ้าเป็นเมนูคาวเราจะใส่นมข้นจืดเป็นส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นเมนูหวานเราจะใช้นมข้นหวานคาร์เนชั่นนะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับ และก็อาจจะมีท็อปปิ้งด้วยนมข้นจืดบ้างในบางเมนูของอาหารหวานนะครับ นี่ตอนนี้โอ้โหสีสันออกมาได้แบบน่ารับประทานมากสีสวยมาก
สวยไหมครับ
สวยมากฮะ น่ากินไหม น่ากิน อะไรนะฮะ ไม่ใช่ขนม ที่น่ากินขนมไหมไม่ใช่ ครับ
ครับ
ต่อต่อต่อเลยไหมฮะ
อ่าเร็วต้อง
เสียงฟินมาก
เร็วมีอีกใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้เป็น
นมข้นจืด อันนี้คือข้นจืดคาร์เนชั่นครับ นี่แหละ
เดี๋ยวต้องใส่
ค่ะโอ้
ข้นจืดคาร์เนชั่นเอ็กซ์ตร้า
สวยขึ้น
ใส่ทั้งนมข้นหวานและข้นจืดคาร์เนชั่นเอ็กซ์ตร้านะครับลงไปมันจะเพิ่มความมันมากขึ้นกลิ่นเป็นไงฮะกลิ่น
ลองลองใส่ไหมครับ
อ่ากลิ่นหอมดีเร็วเข้มข้นครับ
อ่ามาแล้วปรบมือหน่อยปรบมือหน่อยทีมคัลแลนเสร็จแล้วเรียบร้อย
จะอร่อยมาก
เดี๋ยวจะมาชิมกันนะครับ เก่งไหมคุณคัลแลนเก่งไหม
ค่ะ
ครับ เอาล่ะเตรียมตัวฮะเดี๋ยวเตรียมตัวเดี๋ยวมาดูท่านเสร็จแล้วเรามาเชียร์ฝั่ง
จะใส่ครับ
อ่าอ่าชิมก่อนได้ไหมครับ
นี้กันฮะ ได้ได้เลยได้เลย
ค่ะอ่าชิมครับ
อาชิมชิม
อ่าชวนครับ
อาโชน เออ เป็นไงฮะคุณคัลแลน สดชื่นคาร์เนชั่น
หวานมากครับ
คาร์เนชั่นอร่อยมากครับ
อร่อยมากอร่อยมาก เป็นไงฮะคุณ หวานมาก โอ้ หวานมากคือรสชาติหรืออะไรฮะความรู้สึกตอนนี้ หมดเลยเห็นไหมล่ะอร่อยมาก
โมเกลครับ
หมดแก้วฮะ สู้ๆฮะสู้ๆมือสั่นเขาบอกมือสั่น มือสั่นไปหมดแล้วครับตอนนี้
ลอง
อ่าโอเคไหมฮะโอเคไหมฮะหมดแก้ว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  อ่า
ว้าไปดูพี่จองไหม
มาฮะเชิญครับเชิญครับมาแล้วพี่นาและพี่จองนะฮะ เออเอาล่ะ
โอ้
ส
สีสวยไหมี
สวยมาก
สวยมาก
ครับ
สีชมพูเล่นแสงเล่นไฟมากเลยครับทุกคน อีกนิดเดียวจะเป็นชมพูสะท้อนแสงแล้วนะฮะ โอเค ถึงเวลาชิมแล้วฮะพี่นายอยากชิมแบบไหน คล้องแขน คุณปีบอกว่าทำไมฉันไม่ได้คล้องบ้าง
โอเค
เออ ครับอะไรนะฮะคล้องแขนนี่แบบลองทำสาธิตคล้องแขน
อ่า
ได้ค่ะครับ
ได้ไหมฮะได้เชิญเลยฮะเชิญเลยฮะชิมฮะชิม เออคล้องแขนคล้องแขน อ่ะชนชนเออ คล้องสิพี่เออนั่นแหละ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  เป็นไงฮะเป็นไงฮะ อร่อยมากครับพี่นาพี่จออร่อยไหมครับ
อ๋ออร่อยเกินครับ
อร่อย คุณพี่บอกฉันได้คล้องแขนตอนไหน
อยากลองชิมไหม
ได้
เออ เอา แล้วเป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้ว
สามไม่ใช่เลย
어, 그렇구나. โอ้อ่ะจริงๆรสชาติชัดกว่าของคัลแลน
อ๋อ
อ๋อ
아, คัลแลนทำเหมือนกันเหรอครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ เออคุณฟิวเอาหน่อยคุณฟิวเอาหน่อย คุณฟิว คุณฟิวเป็นยังไงฮะคุณฟิว เป็นไงฮะ
อร่อยมากเลยค่ะ
ของทีมเขาอะของทีมเรา
อร่อยทั้งสองเลยค่ะเพราะว่าเพราะว่าคาร์เนชั่นค่ะ
อร่อยครับของทีมขอเสียงปรบมือครับทุกคน ขอบคุณพี่ดาและคุณฟิวด้วยนะครับปรบมือให้หน่อยครับ ขอบคุณครับเชิญกลับไปพักผ่อนประจำที่ได้เลยฮะขอบคุณครับ